กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่านนะครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับน้องบูมคนบ้าหวยรวยแน่นอนนะครับวันนี้วันที่สิบสองสิงหาเป็นวันแม่นะครับแห่งชาติหลายๆท่านกันนะครับก็โหเห็นเต็มหน้า Facebook เลย <laughs> นะครับก็ไหว้คุณแม่กันนะครับ นะฮะก็อย่าลืมนะครับนึกถึงพระคุณนะครับคุณพ่อไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อหรือคุณแม่นะครับมากๆเพราะว่าท่านเนี่ยเป็นคนเลี้ยงเรามานะฮะท่านผู้ชมแต่บางท่านก็อาจจะแบบว่าสู้ชีวิตมาด้วยตัวเองนะครับไม่มีคุณพ่อคุณแม่ตั้งแต่เด็กแล้วอย่างเช่นตัวผมเองนะฮะไม่ได้มีคุณพ่อคุณแม่ตั้งแต่เด็กก็สู้ชีวิตมานะครับอยู่กับตากับยายหลายๆท่านก็คงอาจจะมีชีวิตแบบนี้นะครับบางท่านก็สร้างเนื้อสร้างตัวนะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับในวันแม่นะครับสวัสดีแม่ๆทุกท่านนะครับผมนะฮะวันนี้นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยก็ไม่ได้อะไรนะก็ทำงานนะครับต้องขออภัยด้วยที่ไม่ค่อยได้แบบมีเวลามาบางครั้งนะครับเราก็ทำงานกันซะเยอะแยะนะฮะแล้วก็ผมเนี่ยมีลูกชายอยู่สองคน <laughs> นะครับคนโตเนี่ยตอนนี้นะครับไปเก็บตัวเข้าแคมป์ทีมชาตินะครับกีฬาเทควันโดนะครับก็จะไปแข่งนะฮะใครก็สนใจเป็นสปอนเซอร์ก็ได้ <laughs> ไม่ว่าทุนการศึกษาหรือว่าเสื้อผ้าอุปกรณ์นะครับนะฮะเสื้อกีฬาชุดกีฬานะครับเอ่อเป็นสปอนเซอร์ก็ได้นะครับหรือว่าชุดเทควันโดนะฮะก็สามารถเป็นสปอนเซอร์ให้กับลูกคนโตผมได้นะนะครับอ่ะพร้อมหรือยังใครติดตามน้องเอ๋บ้างนะครับงวดที่แล้วไม่รู้ว่าน้องเอ๋ได้ลงในทางแฟนเพจ Facebook หรือเปล่าคนบ้าหวยรวยแน่นอนถ้าลงไว้นะครับ เข้าสามตัวตรงๆเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณด้วยขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่อยู่ในกลุ่ม ไลน์ของพวกเราด้วยนะครับหรือว่าติดตามทาง Facebook ติดตามทาง YouTube นะครับก็ พี่ พี เอฟ ซี ได้กันก็เขาเรียกอะไรให้ทุนการศึกษาแก่น้อง อี คิว นะครับลูกชายคนโตของผมคือตอนนี้น้องเขาไปเก็บตัวสองเดือนแล้วนะครับไปเก็บตัวเพื่อที่จะไปแข่งขันนะฮะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากนะครับวันนี้มีเวลาผมเลยมาให้รับชมนะครับ นะแต่ใครไม่อยากพลาดข้อมูลเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมเอาขอสักครู่นะนะครับใครไม่อยากพลาดข้อมูลนะครับกลุ่มของน้องเอนะฮะสามารถนะครับนี่ฮะ ไลน์นะครับเป็นของน้องเอนะครับก็คือว่าตามนี้เลยนะครับ อี ไอ จี นะครับศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า แปด สี่ เจ็ด แปด ห้า นะครับก็เป็นไลน์ของน้องเอสามารถแอดไลน์นะครับ พูดคุยกับน้องเอได้นะครับเรื่องการเข้ากลุ่มนะแต่ตรงนี้น้องเอเขาเป็นกลุ่มเล็กๆนะครับก็จะมีเป็นเดือนนะครับท่านผู้ชมนะครับน่าจะเป็นรายเดือนเดือนละสองร้อยนะเท่าที่ผมจำไม่ผิดนะครับใครเป็น เอฟ ซี น้องเอนะฮะเลขเข้าดีมากนะลาวผมบอกเลยแล้วก็ในกลุ่มเนี่ยจะมีอะไรบ้างจะมีหุ้นหุ้นไทยนะครับหุ้นนอกนะครับฮานอยลาวมีทุกวันไม่มีแบบไม่ลงนะครับนอกจากหลับทำงานเพลินก็ขออภัยอ่ะถ้าเราพร้อมแล้วเรามาดูกันเลยนะครับ นะฮะลาวมาแล้วเห็นกันหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะถอยหลังลงไปนะครับก็ให้เจ็ดกับแปดนะครับ อ่าเน้นเจ็ดสาม เจ็ดเก้า เจ็ดห้า นะครับ ลอง แปดเก้าแปดสอง ครับ ห้าเจ็ดสาม หกเจ็ดเก้า สองแปดเก้า นะครับ อ่า นี่นะฮะ สำหรับข้อมูลนะครับของลาวมาแล้วนะครับ งวดที่แล้วเข้าสามตัวตรงๆเลย ห้าเจ็ดหก ของน้องเอ๋นะครับ คลิปนี้จบลงไปแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เดี๋ยวเราจะพยายามมาทุกวันนะครับ ขอบคุณมากๆครับ